ครับ อ่าบัดนี้พอไว้กลับมาฮอดวัดดงย่างแล้วครับเนาะวัดดงย่าง เพิ่นก็มี อ่า พิธีต่างๆ ทั้งพิธีเพิ่นก็สิเสร็จสิ้นไปแล้วล่ะครับแต่ว่ามันหลายหม้องมื้อนี้ก็เลยมาช้าเนาะครับเนาะอันนี้เจดีย์เพิ่นกำลังสิสร้างขึ้นนะครับเด้อ เอา บ่ได้โทรมาเนาะ เอา บัดนี้ต่อครับบัดนี้เขาเขามาฮอดแล้ว แต่ว่าก็บ่ทันได้ อ่า จักเพิ่นไปจั่งใดทางใดแน่เนาะครับเนาะหลายที่หลายทาง อ่าไว้ก็ มาฮอดมาถึงก็ ต้องให้เขามาเบิ่ง อ่า พระพิธีหม้องเพิ่นทำพิธีบวงสรวงกันครับ นี่นะครับเนาะ เฮ็ดพิธีบวงสรวงเฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพอไว้สิพาย่างให้เบิ่ง รถที่เพิ่นเสียงดังเนาะครับเนาะ อืม เออ ให้เลย ดังอยู่ตลอดว่าซั่นว่าเพิ่นว่า อืม อืม ฮ้องหมดมื้อว่าซั่นอยู่ซื่อมันก็ฮ้องว่าซั่นว่า <laughs> อ่ะ ย่างให้เบิ่งมันฮ้องครับ เออ แล้วก็สิพาย่างให้เบิ่งไอ้ไข่พร้อมเนาะครับเนาะ อืม นี่ครับเพิ่นว่าฮ้องอยู่หมดมื้อว่าซั่นครับ อืมฮ้องแล้วฮ้องอีกอยู่ว่าซั่นเอา อ่ะนี่ครับ อ่ะคันนี้เด้อครับเด้อมันฮ้องอยู่ตลอดเวลา อืม เนี่ย ไปคอยสิพายางเมืองไอ้ไข่ครับ คอยว่าบ่ทันเห็นไอ้ไข่เด้อครับอยู่ไสย่างมึงเลาะมึงกันเอาไป อ่าองค์ อ่าพระฤาษีพระพุทธรูปต่างๆเนาะครับเนาะมื้อนี้สิย่างเลาะให้เบิดเลยครับอยู่ที่วัดดงย่างนะครับเด้อเฮาก็ย่างหาตัวดีไปพร้อมเนาะไปครับ อ่ะ อันนี้ พ่อไว้ก็เพิ่งมาเห็นนี่นะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยบ่ได้ย่างมา อ่ามาเที่ยวที่แล้วก็มาแต่ด้านหน้า ด้านหลังบ่ได้ย่างมา ก็มาเห็นองค์พระนาคปกนะครับเนาะ อ่า เฮ็ดงามนะครับงาม อ่ะ เบิ่งไว้เลยครับ อันนี้ก็เป็นรูปไอ้ไข่เนาะครับเนาะ รูปไอ้ไข่เอ่อที่พ่อไว้ก็บ่เคยเห็นรูปใหญ่ บัดนี้ก็ไม่เห็นแต่ว่านุ่งผ้านุ่งหยังแล้วนะครับ อ่าก่อนนี่มากก็สิบ่ทันนุ่งผ้าเนาะบัดนี้มาก็นุ่งผ้านุ่งหยังให้เรียบร้อยแล้ว อ่า มาเห็นรูปไอ้ไข่แล้วครับ อ่า ซึ่งพ่อไว้ก็ได้นำธูปติดตัวมาสามอันนะครับเพื่อแต่ว่าหั้งบ่ทันได้ เอ่อ บ่ทันได้จุดธูปครับบ่จุดนะฮะ ก็สิไปหาเบิ่ง อืมแม่ สอบถามเอานะครับเนาะว่าเพิ่นได้ตัวใดแน่ยอด อ่านั่นเพิ่นได้ตัวใดเราก็ไปสอบถามเอา เนาะ นะครับ ก็เลย เอ่อ เอา ขอไว้ขออนุญาตกราบไหว้ก่อนนะครับเด้อกราบไหว้ก่อนแป๊บนึงครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะ ก็ที่ว่าเป็นวัดทางใต้เพิ่นก็มา ทำบุญทำทานนะครับ อยู่ทางนี้ อ่าตามที่ เอ่อส่วนหลายเพิ่นก็มาเนาะครับเนาะเพิ่นกำลัง จัดเตรียมอยู่ อ่าด้วยการ อ่า กำลังนับอยู่ครับยอดผ้าป่าไรมาเพิ่นสิร่วมยอดแล้วก็นับลงไปมื้อนี้นะครับ ว่าจะได้หน่อยได้หลายขนาดไหน อ่าพอสิพา ล่อเบิงยอดผ้าป่านะครับ ผ้าป่า อ่า ไป เบิ่งไปเรื่อยครับ โอ้ผู้ใหญ่ อ่าเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่ง ใต้อุโบสถใหม่แล้วเมืองครับ เนาะ เอา อ่าเพิ่นสิมีการรำบวงสรวงอีหยัง อ่าไปรำพิธีเพิ่นกำลังจัดเตรียมกันอยู่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับแชร์ไปเลยครับแชร์ไปเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับเด้อเลขทะเบียน รถคันนี้เป็นห้องบอกกัน หกหนึ่งหกหกนะครับเนาะเอากับตัดเลนสองตัวครับเดี๋ยวพอไว้จะลงตัวเลขไปให้
อ่า ซึ่งพอไว้ก็เลี้ยวไปเห็นอยู่ฝ่ามือเพิ่นจักมันเป็นเลขหยังครับ
ท้ายคลิปนะครับเด้อ
มันอยู่ไกล
เออเพราะว่าเขามามันห้องเมื่อมือสั่นรถคันนี้ว่าสั่นว่า
อยู่ไกลกล้องซูมบ่ถึงครับกล้องซูมบ่ได้
จะเป็นอีหยังว่าสั่นครับ
อ่ะอยู่ฝ่ามือเพิ่นนะครับเนาะ
มาเขาเขาก็ได้แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพอไว้จะลง
เดี๋ยว สิทดลองขึ้นไปเบิ่งครับ
ตัวเลขไว้ให้นะครับเด้อ
ซูมลองเบิ่งมันสิได้บ่ อ่าอยู่ฝ่ามือนะครับเด้อพอไหวซูมได้แค่นี้ครับ อ่าบ่ฮู้ว่าเห็นหรือบ่เห็น เดี๋ยวค่อยเห็นค่อยลงเป็นตัวเลขเนาะครับเนาะ อ่าส่วนมากพอไหวมานี่พอไหวสิได้ครับอยู่ ระหว่างกับพระพุทธรูปต่างๆเลยครับ อยู่ในฝ่ามือจะเป็นอิหยังเป็นเลขตัวใดครับแต่ว่าพอไอ้มองเห็นคือคล้ายกับว่าเลข หาคือเลขแปดนี่แหละครับ อ่ามองเห็นอยู่ จะเป็น แต่ว่าล่างๆครับล่างๆอ่าล่างๆครับคล้ายๆเลขหากับเลขแปดเนาะครับเนาะ เอา เอา มันมันเห็นบ่ชัดครับเห็นบ่ชัด พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อันนี้เป็น รูปเหมือนของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เดี๋ยวพ่อไว้จะเข้าไปดูลองดูครับ
เอาโทรศัพท์มาให้เบิ่งก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ